สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ช่อง The Frank แล้วนะครับผมวันนี้นะครับ 10 อันดับ unit ที่ดีที่สุดของไดมอนจินางิสะน้องสาวของโกคินั่นเองนะครับผม อ่ะเราก็ใกล้ถึงตัวละครที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับผมใครที่รอทีม AL4 หรือรอเลนเนี่ยใกล้ได้รับชมแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับ 10 อันดับ unit ที่ดีที่สุดของไดมอนจินางิสะนะครับมาดูกันว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับผมถ้าพร้อมมาแล้ว ไปดูกันเลย
ไดมอนจินางิสะนะครับเขาเป็นน้องสาวแท้ของไดมอนจิโกคินะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมม่านแมนด้วยนะครับแล้วก็เคยชนะคามุยในการแข่งระดับเขตด้วยนะครับผมนางิสะเนี่ยชื่นชอบคามุยมากๆเลยนะครับผมแต่คามุยเนี่ยชอบเอมิที่เป็นน้องสาวของไอจินั่นเองโห เป็นผมเนี่ยถ้ามีคนมาตามจีบอยู่อย่างนี้นี่ผมคงหวั่นไหวแน่นอนเลยโอ้ยคามุยเอ้ยนะฮะ ก็ deck ที่นางิสะใช้นะครับจะเป็น deck โนวาแกปเปอร์เหมือนคามุยนะครับแต่จะแตกต่างกันตรงที่ จะเป็นสายรองจากคามุยซะมากกว่า สมมติถ้าคามุยเล่นสายนี้นางิสะก็จะเล่นอีกสายหนึ่งในแต่ละภาคแต่ละภาคไปนะครับผมประมาณนั้นนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับว่า 10 อันดับ unit ที่ดีที่สุดของไดมอนจินางิสะเนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างนะครับผมถ้าพร้อมมาแล้ว ไปดูกันเลย อันดับที่ 10 Mr. Invisible Card เกรด3 Power 10,000 Auto Vanguard เมื่อต้น main phase soul charge เลือกหงายการ์ดใน damage zone 1ใบ Auto Vanguard rear guard counter blast 5 soul blast 8 เมื่อโจมตี hit stand unit ทุกใบในสนามทั้งหมด Mr. Invisible นะครับเป็นการ์ดเกรด3ใบแรกที่นางิสะใช้สู้กับคามุยในการแข่งระดับเขตนะครับเป็นตัวที่มี skill ค่อนข้างจะยืดหยุ่นเพราะว่าเหมือนได้คืนคอทุกอย่างเลยทั้ง soul charge ทั้งหงาย dam ด้วยนะครับผมแล้วก็มี skill ตีฮิตด้วยนะครับคือทำไมสมัยก่อนมันมีพวกคืนคอร์สวัดทำไมสมัยนี้มันไม่ค่อยมีโอ้โหกว่าจะได้คืนคอร์สทีเลือดตาแทบกระเด็นนะครับผม เป็นตัวที่ skill ใช้ได้นะครับเพราะได้คืนคอร์สด้วยแล้วก็มี skill ตี hit stand unit ทั้งสนามด้วยคือตีฮิตอะไรก็ได้เลยนะแถมอยู่ได้ทั้ง van ทั้ง rear คือมันยืดหยุ่นมากเลยนะครับผมทำให้ Mr. Invisible นะครับผมมาอยู่ที่อันดับที่ 10 เลย อันดับที่ 9 Lion Heat การ์ดเกรด3 Power 10,000 skill Auto Vanguard เมื่อการ์ดนี้โจมตี hit Vanguard counter blast 2เลือก stand rear guard 1ใบ auto ช่อง rear guard counter blast 2เมื่อการ์ดนี้โจมตี hit Vanguard เลือก stand rear guard เกรด1ต่ำกว่า1ใบ Lion Heat นะครับเป็นการ์ดเกรด3อีกใบที่นางิสะเนี่ยเอามาสู้กับคามุยในการแข่งระดับเขตเลย แล้วจะเป็นตัวที่ทำให้ นางิสะเนี่ยชนะคามุยด้วยโอ้โห คือตัวนี้ skill ใช้ได้นะครับ เพราะว่ามี text ทั้ง van ทั้ง rear นะครับผมถ้า van ตี hit stand rear 1ใบ ถ้า rear ตี hit ก็ stand เกรด1ต่ำกว่า1ใบนะครับผมแต่อยู่ van น่าจะดีกว่านะครับผมเป็นตัวที่ใช้ได้นะครับ hit ได้ทั้ง hit ทั้ง van ทั้ง rear มันก็ดีเหมือนกัน ถ้ามีอยู่2ตัวก็ค่อนข้างจะปวดหัวอยู่เหมือนกันนะครับผมทำให้ Lion Heat เลยครับมาอยู่ที่อันดับที่ 9 เลย อันดับที่ 8 สุดยอดร่างกัดกร่อนและที่สุดคอสโมลอร์ดการ์ดเกรด3 power 10,000 act ช่อง Vanguard limit break counter blast 2 stand rear guard ที่เป็นโนวาแกปเปอร์ทั้งหมดในสนาม ถ้า stand ด้วยความสามารถนี้ 4 ใบหรือมากกว่าการ์ดนี้บวก1 critical act ช่อง Vanguard เลือก rest rear guard ที่ชื่อ Dead Army 2 ใบ การ์ดนี้ power เพิ่มขึ้น 5,000จนจบ turn คอสโมลอร์ดนะครับเป็นการ์ดเกรด3ที่นางิสะเอามาสู้กับคามุยในภาคเอเชียเซอร์กิตเลย เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งแล้วก็ตัว deck Dead Army เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกนะครับ ใครที่เคยเล่น ภาค 2 เนี่ยจะรู้นะครับว่ามันเก่งขนาดไหนนะครับผมถึงแม้คอสโมลอร์ดจะต้อง rest rear guard ตลอดก็ตามนะครับผมเพื่อบวกพลังกันเนอะแต่ว่าหลาย ๆ ตัวใน deck Dead Army เนี่ยครับมันจะมีตัวที่ทำให้ stand rear guard กลับมาใหม่ใน main phase ทุกครั้งนะครับผมมันก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องการ rest rear guard จะทำให้ คอสโมลอร์ดเนี่ยตี แรงมากๆในทุก turn นะครับผมแล้วก็มันจะมีหลายตัวของ deck Dead Army เนี่ยถ้าเมื่อเช็คเกรด3ได้เนี่ยก็จะ stand กลับมาตีใหม่อีกรอบคือได้ wave ด้วยแล้วก็ Vanguard ตีแรงด้วยโอ้โห ครบเครื่องในนี้ทำให้คอสโมลอร์ดนะครับมาอยู่ที่อันดับที่ 8 เลย อันดับที่ 7 Dead Army Knight Card เกรด2 Power 9,000 shield 5,000 auto เมื่อการ์ดนี้ลงช่อง rear guard stand rear guard ที่ชื่อ Dead Army 2 ใบ Dead Army Knight นะครับเป็นเกรด2ที่ช่วย support คอสโมลอร์ดได้ดีมากๆนะครับผมก็คือก่อนลง Dead Army Knight เนี่ยเราก็กด skill ของคอสโมลอร์ดไปก่อน rest rear guard 2ใบเพื่อบวกพลังให้คอสโมลอร์ดนะครับผมจากนั้นค่อยลง Dead Army Knight นะครับเพื่อ stand rear guard ที่ rest ไปด้วย skill ของคอสโมลอร์ดนะครับผมแล้วก็ Dead Army Knight เนี่ยดีตรงที่ว่าลงมาก็ stand rear ได้เลยนะครับไม่ต้องจ่ายค่า cost ไม่ต้องจ่าย counter blast ไม่ต้องจ่าย soul blast ซึ่งดีมากนะครับผมทำให้ Dead Army Knight นะครับผมมาอยู่ที่อันดับที่ 7 เลย อันดับที่ 6 สัตเทวะเอทิกบัสเตอร์ auto break ride การ์ดนี้ power เพิ่มขึ้น 10,000 จากนั้นรับความสามารถเมื่ออยู่ในนี้โจมตี Vanguard เลือก stand rear guard แถวหน้าทั้งหมด auto Vanguard เมื่อการ์ดนี้โจมตีโดยถูก boost power เพิ่มขึ้น 2,000 con Vanguard rear guard ขุนนาถ้าไม่อยู่ clan อื่นในสนามการ์ดนี้มันสามารถโจมตีได้ สัตว์เทวะเฮติกบัสเตอร์นะครับเป็นการ์ดเกรด3ที่นางิสะใช้ในภาคลิงโจ๊กเกอร์นั่นเองเป็น break ride ตัวหลักของสายสัตว์เทวะเลยนะครับผมเป็นตัวที่ skill ค่อนข้างจะเก่งเพราะว่าได้ stand rear guard ทั้งหมดในแถวหน้านะครับยิ่งสมัยนี้เล่น Accel ด้วยคือถ้าเอาไป break ride ก็คือ stand การ์ดทั้งหมดในแถวหน้าที่รวม Accel ด้วยโอ้โหตีกันนำนะครับผมเป็นตัวที่สมัยก่อนหัวเกียร์เนี่ยผมใช้บ่อยมากนะเท่ด้วยแล้วก็ skill โหดด้วยนะครับทำให้สัตว์เทวะเอทิกบัสเตอร์เนี่ยครับไปอยู่ที่อันดับที่ 6 เลย อันดับที่ 5 สัตว์เทวะมฤตยูเฮทิกบัสเตอร์รีเวิร์สการ์ดเกรด3 power 11,000 act ช่อง Vanguard limit break counter blast 2ทิ้งการ์ดชื่อสัตว์เทวะในมือ 2 ใบ ล็อก rear guard 2 ใบได้รับความสามารถ auto Vanguard เมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดนี้โจมตี Vanguard stand อยู่นี้ความสามารถนี้ใช้ได้ turn ละครั้ง con Vanguard ถ้าใน soul เรามีการ์ดที่ชื่อสัตว์เทวะเฮทิกบัสเตอร์การ์ดนี้ power ขึ้น 2,000 con Vanguard rear guard ถ้ามี unit clan อื่นในสนามการ์ดนี้ไม่สามารถโจมตีได้ สัตว์เทวามฤตยูเฮทิกบัสเตอร์รีเวิร์สเป็น reverse unit ที่นางิสะใช้ในภาคลิงโจ๊กเกอร์สู้กับอาจารย์มากเลย ใช้ก่อนคามุยซะอีกแล้วคามุยเข้ามาใช้ทีหลังนะครับผม คือตอนนั้นนางิสะ break ride มาด้วยโอ้โหอาจารย์มากเกือบแพ้เลย ถ้าไม่ได้ Final Kill นี่แพ้ไปแล้วนะครับผม คือเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับ คือสามารถลุกตัวเองได้ แล้วก็ถ้าได้ break ride ก็คือ แล้วก็มี rear guard แถวหน้าครบอ่ะ คือได้ตีทั้งหมด 8 ครั้งใน turn นั้นเลยนะครับ โอ้โห ใครรอดได้นี่โคตรเก่งเลยนะครับผม skill เดี่ยวๆก็เก่งนะได้ stand Vanguard ด้วยนะครับผม โอ้โห เก่งอ่ะ เก่งมาก แต่ค่า cost มันอาจจะหนักไปนิดหนึ่งนะครับ counter blast 2ทิ้งมือ2ล็อก rear 2คือต้องมีการ์ดในมือให้ทิ้งก่อนนะครับผม ไม่ใช่ว่าตีเสร็จแล้วค่อยทิ้งนะ มันต้องทิ้งใน main phase เลยนะครับผมมันอาจจะหนักไปนิดนึง แต่ว่ามันค่อนข้างเก่งนะในโลกความจริงอ่ะเออ ใครเคยเล่นก็รู้ว่ามันเก่งอยู่แล้วนะครับผมทำให้สัตว์เทวามฤตยูเฮทิกบัสเตอร์รีเวิร์สนะครับผมมาอยู่ที่อันดับที่ 5 เลย อันดับที่ 4 Extreme Battler Victor การ์ดเกรด3 Power 11,000 Auto Vanguard Generation Break 2 เมื่อการ์ดนี้โจมตี Vanguard Power เพิ่มขึ้น 5,000 จบการต่อสู้ เลือก stand rear guard 1ใบและ Power เพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn Auto Vanguard Stride Skill Vanguard ได้รับ skill Counter Blast 1 เมื่อการ์ดนี้โจมตี Vanguard stand rear guard 1ใบ Power เพิ่มขึ้น 5,000 จบ turn ความสามารถนี้ใช้ได้เพียง turn ละ 1 ครั้ง Extreme Battler Victor นะครับเป็นฐาน stride ที่นางิสะเอามาสู้กับคามุยในภาค G เลย คือ deck น่าจะเหมือนกันเลยแหละครับ แต่ว่าโดนคามุยใช้วิโตพนาฟาดไป นี่ตูมนี่ เป็นฐานที่ผมชอบนะ เป็นตัวที่ตอนเล่นภาค G ใหม่ใช้วิกเตอร์บ่อยมาก เท่ด้วยนะครับผม stride skill ก็ใช้ได้นะครับ ก็คือลุก rear หนึ่งใบ แล้วก็เพิ่มพลัง 5,000 นะครับผม Generation Break ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะ ส่วนใหญ่ stride มากกว่านะครับผม เป็นตัวที่ skill ใช้ได้เลยนะครับทำให้ Extreme Battler Victor นะครับผมมาอยู่ที่อันดับที่ 4 เลย อันดับที่ 3 Mask b a l c o o k e r การ์ดเกรด2 Power 9,000 Shield 5,000 Auto rear guard เมื่อ Vanguard ที่ชื่อบาวโจมตี hit Counter Blast stand unit นี้ Power เพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn Mask b a l c o o k e r นะครับเป็นเกรด2ที่นางิสะใช้ในภาค G Next ช่วง Under 20 คือตอนนั้นนางิสะเปลี่ยนไปเล่น deck บาวแล้วสู้กับโคโน่เลยนะครับผมเป็นตัวที่ skill ใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเอาไปเปิดก่อนก็ได้หรือว่าแบก trig แล้วค่อยเอาไปตีก็ได้นะครับ มันเลือกจังหวะได้หลายทางนะครับผม แต่ข้อเสียก็คือต้องให้ Vanguard โจมตีฮิตนั่นเองนะครับผม แต่ตอนนั้น deck บาวมันให้ Vanguard ตีได้2รอบก็น่าจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับผมทำให้มาสบาคูเกอร์นะครับผมมาอยู่ที่อันดับที่ 3 เลย อันดับที่2ซอนเน่บาวคูเกอร์ G Unit Auto Vanguard Counter Blast เมื่อการ์ดโจมตีถ้า heart เป็นบาวค้นหาการ์ดเกรด3ที่ชื่อบาวหนึ่งใบนำขึ้นมือจากนั้นสับกองการ์ดได้รับความสามารถ Auto Vanguard Ultimate Break เลือกทิ้งการ์ดในมือ3ใบเมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดนี้โจมตีนำการ์ดนี้กลับ J Zone เลือกการ์ดเกรด3ในมือหนึ่งใบ มา ride ในสภาพ stand G Unit ที่นางิสะเอามาแข่งนั้นด้วย Twenty นะครับ เจอกับโคโน่เลยแล้วก็โชว์เช็ค triple cri ไปนะครับ แต่ตอนนั้นโคโน่ใช้ PG นะครับ เลยรอดมาได้นะครับผม แต่คือหลังจากนั้นโดน superior ride มาไง เออ ก็เลยตายเลยนะครับผม เป็นตัวที่ skill ใช้ได้นะครับ แต่ต้อง ไอตัว hard มันนะครับต้องเป็นร่างที่มี skill break ride ด้วยนะครับ ถึงจะคุ้มนะครับ เพราะว่าเหมือนได้ break ride ด้วยนะครับผมแล้วก็ได้ให้ Vanguard ตีอีกรอบด้วยนะ เป็นตัวที่ skill ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมถึงจะเป็นสายรองก็ตามนะแต่ผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะทำให้ซอนเน่บาคูเกอร์นะครับมาอยู่ที่อันดับที่ 2 เลย อันดับที่ 1โวมอนบาวคูเกอร์การ์ดเกรด3 power 11,000 auto break ride counter blast power เพิ่มขึ้น 10,000 และได้รับความสามารถเมื่อโจมตี Vanguard ถ้ามีการ์ด stand อยู่ 3 ใบหรือมากกว่า คู่แข่งไม่สามารถปาการ์ดที่มี skill พิทักษ์ลงช่องการ์ดได้ auto Vanguard soul blast การ์ดที่ชื่อบาวเมื่อ unit ที่ชื่อบาวโจมตี hit Vanguard หงาย damage 1ใบ
เกรด3ที่นางิสะเอามาปิดเกมโคโน่ใน Under 20 เลยนะครับ ทีแรกคือโคโน่มันคิดว่าคงไม่เช็คคีแหละเพราะเช็คมาแล้ว 3 ใบ แต่พอเช็คอีก 2 ใบดันได้ double คีโอ้โหโคโน่หลับเลย คือนางิสะเนี่ยเป็นคนเดียวในโลกแวนการ์ดนะครับ ที่เช็คคี5ใบติด โอ้โหใครยังสูงสุดแค่ 4 ใบเอง โอ้โห นี่ 5 ใบ โอ้โห ถึงตายนะครับ skill ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าเมื่อ break ride ก็ ตีห้าม PG ห้าม Peanut Wall นะครับผม skill ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม แต่มัน ไม่ได้เก่งที่การ์ดดิ มันเก่งที่ไดเบิลคีปิดโคโน่ได้เลยโอ้โห โคตรเก่งเลยนะครับ เอาชนะ พระเอกของภาค G ด้วยการเช็คคีเบิลนะครับผม โอ้โห เทพจัดทำให้โวมอนบาวคูเกอร์นะครับ มาอยู่ที่อันดับที่ 1 เลย เป็นยังไงบ้างครับกับ 10 อันดับ unit ที่สุดของไดมอนจินางิสะนะครับผมก็จะเป็นโนวาแกปเปอร์เหมือนคามุยนะครับ แต่ตัวการ์ดก็จะแตกต่างจากของคามุยนะครับ จะเป็นสายรองลงไปที่คามุยไม่เล่นนะครับ อาจจะไม่ได้เก่งเวอร์เท่าของคามุยนะครับ แต่ก็พอเล่นได้พอสนุกอยู่เหมือนกันนะครับผม 10 อันดับคราวหน้านะครับ 10 อันดับ unit ที่สุดของมิซึสดะเคนจินั่นเองนะครับผมอุ้ยใครที่ชอบ Dimension Police ชอบความยุติธรรมนี่รอชมแน่นอนนะครับผมรอชมได้เลยนะครับ บอกเลยว่ายุติธรรมแน่นอนนะครับผมส่วนใครที่รอ AL4 นะครับบอกเลยว่าสัปดาห์หน้ามีให้ชม 2 คลิปด้วยนะครับผมอุ้ยจะเป็นตัวอะไรกันนะฮะก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง The Frank ด้วยนะครับ ก็อยากให้รับชมกันเยอะนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย